89 บาทต่อเดือนนะฮะ และกดที่ดอกจัน
โอ้จ๋าหาไม้ให้หน่อยดิ
979 สี่เหลี่ยมนะฮะสำหรับลูกค้า
ไม่เลยวะ
ไม้ร้องดิ
AIS ครับ ลูกค้า AIS Planet นะครับรับสิทธิพิเศษครับได้ทดลองใช้ฟรี 2 เดือนเพียงแค่กดที่ดอกจัน 979 ดอกจัน 1 และสี่เหลี่ยมนะฮะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
สวัสดีครับนึกว่าใคร
31 ธันวาคมนี้นะฮะยังไงก็ลองกันได้นะครับ
เดี๋ยวป้าย
เยี่ยมแล้วก็เท่านี้
ไฟป้ายอะไรนี้เดี๋ยวตอนโชว์ค่อยขึ้นนะ
แล้วก็ส่งใช่ป่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวก็จะมีพิธีกรส่งเข้าครับ
แล้วพวกผมนั่งตรงนี้ พี่แม็ก
จ้า
พวกผมต้องออกบ้านหรือว่านั่งนี้
นั่งได้
นั่งดูเลยครับนั่งดูได้เลย
ไม่ต้อง
นั่งดู
ไม่ต้องนั่ง
ไม่
นะ
ไม่นั่งนี่นะ
แต่ก็
โอจ้าครับลองเล่นนะครับ
นิดนึงแล้วกัน
บ้าง
นิดนึง
ผมไม่นั่งใส่เหรอ
ก่อนแล้วกันเนาะ
เอ๊ะถ้าพี่แม็กยืนตรงนั้นเอาตั้งเก้าอี้พี่แม็กซ์ได้ไหมครับ
ได้ดิครับ
ครับผม ขอบคุณมากพี่เอ ดีนะครับ
ได้ครับผม
มันมีแบบเดียวเหรอ ไหน
เดี๋ยวครับพี่แม็กซ์จะถ่ายเดี๋ยวค่อยออกนะ
ถูกต้อง เดี๋ยวรอพี่กรณ์ส่งเรารอผมเขาดาวน์แล้วเริ่มเล่นนะครับ
ที่เรามี อย่างอื่นอีกอ่ะ
โทษนะครับในผู้ขาขอเปลี่ยนแล้วกันเป็นป้ายไฟดูสักระดับหน้า ป้ายไฟอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณครับผม ประมาณนั้นได้ หันมาข้างหลังครับ
พร้อมไหม
หรือเจ้าธรรมรินทร์นะ
โฆษณากี่นาทีครับ
เอาไหนพี่
ยังใจเย็นพี่ใจเย็น
เขาไปถามสิ
ไม่เห็นผมใช่ไหม
ไม่เห็น
อ๋อตั้งครับ
สวัสดีกันนะพี่สวัสดีก่อนแล้วค่อย
มันก็ติดใจไป
สวัสดีผู้ชมที่ช่องเจม Channel ด้วยนะครับ ไม่ต้องบอกว่าเราอยู่ GMM Music มาชั่วโมงนึงบอกว่า
รับเวลาให้ด้วยนะ
นะครับจะเอาอะไรก็ได้
อย่าทำให้เสียสมาธิ
ชาเนี่ยคนคุยอ่ะ
พี่เจนั่นแหละ หาที่เงียบ
เอามีคนฟังไหมล่ะ โอเคโอเค
อันนี้ผมไม่เกี่ยวแล้วนะครับ ออกตัว ตัวผิด
แอปพลิเคชันก็ส่ง KK Box Application
คนนี้ก็ไม่เคยเดินทาง บางครั้ง ก็ยังแอบคิดเธอจะเป็นเช่นไร เหงาหรือเปล่าที่ต้องจากฉันไปแสนไกล เคยบ้างไหมที่คิดถึงกัน ความรู้สึก ของฉันไม่เคยเปลี่ยนไป ยังรู้สึก เหมือนเดิมและตลอดไปไม่เคยจะเปลี่ยนใจ ยังเก็บ ไว้ ทุกภาพในความทรงจำที่มี คนที่จาก
2 นาทีเข้ารายการครับ
อยู่ในคืนนี้ ใบไม้มันยังผลัดใบ เปลี่ยนผันตามฤดู กาล แต่ชีวิตยังไม่เปลี่ยนไป ยังเหมือนเดิมอย่างนั้น เข็มของนาฬิกา ไม่เคยบอกเวลา นานแค่ไหน ก็เหมือนเดิมเสมอ
6 นาทีนะ
ตั้งแต่เราเจอกัน
30 วิครับเข้ารายการครับ เข้าเลยนะครับ30วิคือเข้าเลยนะครับ
ครับผมเข้าให้เลยครับ
ครับผมสุดยอดครับ
พีคเลย
ช้าครับพร้อมนะ
ใช่ขยับใช่พี่เต้ใช่ใช่เข้ามา
ขยับเกินครับผม
อี เกินไปครับ ตรงกลางให้มัน balance ตรงกลาง
ทำไมเป็นคนประชดประชันอย่างนี้ล่ะครับ
อ๋อครับผมพี่เต้ครับ
ครับพี่เหรอ
ขอกล้องนี้นะ
สวัสดีก่อนนะครับ แล้วก็เข้า
สวัสดีครับ
KKBOX ยังไม่ยัง
KKBOX Application
8
7
ประสบการณ์ใหม่ของการฟังเพลง
7 6 5 4 3 2
ดาวน์โหลด KKBOX ได้ที่ App Store และ Play